ล่าสุดพรรคเพื่อไทยออกประกาศชัดเจนเลยค่ะว่าเดี๋ยวบ่ายสองนะคะเขาจะเดินทางไปคุยกับทางพรรคประชาชน
ค่ะ
ยอมรับเงื่อนไขของพรรคประชาชนหมดเลยแล้วที่สำคัญเขาพ่วงเรื่องของการแก้
อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วก็ สี่สิบสี่ ก็คือเขาพ่วงยกเลิกให้ด้วย
ค่ะ
เออยกเลิกไปเลยเพราะถ้าจำได้วันนี้ม็อบเขาชุมนุมใช่ไหม
อืม ถูก
ชุมนุมที่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิ
ค่ะ
แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยในข้อเรียกร้องเนี่ยก็คือใครจะมาเป็นรัฐบาลใหม่เป็นนายกใหม่ยกเลิกเลย เอ็มโอ
ค่ะ
ยู สี่สิบสาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ คุณผู้ชมพรรคเพื่อไทยนะคะเขาประกาศออกมาผ่านทางเพจของพรรคเลยบอกว่าได้ทำการประสานและกำหนดนัดหมายกับพรรคประชาชนเพื่อหารือเรื่องข้อเสนอในการจัดตั้งรัฐบาลในวันนี้เวลา
อืม อืม
สิบสี่นาฬิกาณที่ทำการพรรคประชาชนโดยคุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยและคุณจิราพรสินธุภัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นตัวแทนของพรรคพรรคเพื่อไทยยินดีตอบรับข้อเสนอจากพรรคประชาชนทุกประการและมีข้อเสนอเพิ่มเติมเพื่อความชัดเจนถึงแนวทางปฏิบัติและแก้ไขปัญหาประเทศดังต่อไปนี้ค่ะหนึ่งก็คือรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่ตั้งขึ้นจากข้อตกลงนี้ จะยุบสภาภายในสี่เดือนนับจากวันแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภา และหากกระบวนการตามเงื่อนไขบรรลุผลก่อนกำหนดเวลารัฐบาลจะยุบสภาทันทีนี่คือสี่เดือนอะโอเคแต่ถ้าทุกอย่างมันเสร็จสิ้นแล้ว
ค่ะ อืม
ไม่ต้องรอสี่เดือนเดี๋ยวยุบให้ก่อนเลย
คือเร็วขึ้นไปอีก สาม เดือนอาจจะยุบได้เลยนะ
ถูกต้องค่ะสองการทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญจะตั้งคำถามเรื่องเห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยใช้รัฐธรรมนูญฉบับประชาธิปไตยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นร่างหลักหรือไม่เพื่อกระชับเวลาในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ค่ะ
สาม การทำประชามติครั้งเดียวจะตั้งคำถามเรื่องการคงไว้หรือว่ายกเลิก
อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วก็ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เพื่อหาข้อยุติแล้วก็ลดความขัดแย้งภายในประเทศ และข้อสี่รัฐบาลชุดนี้จะร่วมมือกับพรรคประชาชนและทุกฝ่าย
อืม
เร่งดำเนินคดีหัวสวและคดีที่ดินเขากระโดง
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็อยู่ในความสนใจของประชาชนตามกฎหมายแล้วก็หลักนิติธรรมอย่างตรงไปตรงมาค่ะ
สี่ประเด็นที่วันนี้พรรคเพื่อไทยนะคะ ก็จะไปพูดคุยค่ะกับทางพรรคประชาชนในเวลา สิบสี่นาฬิกานะคะ นอกจากจะนำโดยคุณสรวงศ์เทียนทองแล้วนะคะ ยังมีแกนนำของพรรคเพื่อไทยอีกหลายท่านเลย คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นคุณชูศักดิ์สิรินิน คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะ รวมไปถึงฝากฝั่งของพรรคร่วมรัฐบาลก็ไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง หรือคุณเดชอิศขาวทองค่ะ